มายคราฟแต่ผมห้ามเห็นทุกอย่างที่เป็นเลข ห้า โดยผมจะมีหัวใจอยู่ ห้า ดวง นั่นหมายความว่าถ้าผมเห็นอะไรที่เป็นเลข ห้า ครบ ห้า ครั้ง ผมจะแพ้ทันที ซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้คือการไปฆ่ามังกร ก่อนอื่นผมก็จะตั้งชื่อโลก ห้ามเห็นเลข ห้า ผมมาแล้วดูเหมือนแถวนี้จะเป็นไบโอมหิมะนะทุกคน ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่เป็นเลข ห้า อยู่แถวนี้นะทุกคน รอดไปรอดไป มันไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นเลข ห้าโผล่ออกมาได้ง่ายๆหรอกมั้ง งั้นก่อนอื่นผมก็จะตัดไม้ ซึ่งผมจะตัดไม้มาแค่ สี่ อันนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดตัดอีกอันนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นเลข ห้า นะ เรื่องอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังหน่อย craft ของมา ได้ไม้แล้วจากนั้นก็ craft เป็น crafting table วางเลย ผมก็จะ craft ที่ขุดมาก่อนนะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้มันคือ step ของผู้เล่น Minecraft ระดับ professional อยู่แล้ว ก็ต้องทำเป็นปกติ ทุบที่ขุด ไม่ใช่ที่ขุด crafting table ลิ้นพันแล้ว แถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเปล่า เออตรงนั้นมี gravel เอ้ยตรงนี้ อันนี้มันคืออะไรทุกคน ดูเหมือนจะเป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้ ซึ่งผมไม่รู้เพราะไม่ได้ตามอัปเดต Minecraft เลย โอ้โห ยูทูบเบอร์ Minecraft ภาษาอะไรขุด gravel ออกมา ตอนนี้ผมก็ได้ flint มาแล้วนะทุกคน เราก็จะเอาไป craft เป็นไฟแช็กนะ แต่ยังไม่ใช้ตอนนี้ ตรงนั้นมีหิน ขุดหินก่อนดีกว่า หินจ้า ขุดหินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นผมก็จะ craft ไปที่ขุดหินมาก่อนนะ เพื่อที่ผมจะได้ขุดหินเร็วขึ้น โอเค ผมได้หินมาแล้ว แล้วผมก็จะ craft เป็นขวานหินนะ ก่อนอื่นก็ craft stick เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จากการคำนวณแล้ว stick นั้นใช้ไม้ทั้งหมด สอง อันในการ craft ซึ่งถ้าผมใช้ไม้ทั้งหมด สอง อันในการ craft จากไม้ เจ็ด อันก็จะเหลือไม้ทั้งหมด ห้า อัน งั้นไปตัดไม้เพิ่ม โอเค ผมกลับมาแล้ว พอไม้ที่เยอะขึ้นเราก็จะ craft เป็นไม้ปกติ โอเค ตอนนี้หัวใจผมลดเหลือสี่อย่างรวดเร็ว ผมก็จะแยกมาก่อนละกันเพื่อความปลอดภัย ดูเหมือน challenge นี้น่าจะไม่ง่ายซะแล้ว craft ขวานหินมา เติมหินสักหน่อย เวลาขุดอะไรใกล้จะครบห้าผมก็จะแยกกองออกมาแบบนี้นะทุกคน เอาหินทั้งหมดมา craft เป็นเตาเผา ประกอบ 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 ผมว่าจะฟาร์มไม้เพิ่มนิดนึงนะ เผื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเออเวลาขุดเราก็จะต้องระวังในการแยกกองเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีเลขห้าโผล่ออกมา จะว่าไปทุกคนชอบเลขอะไรกันเหรอ ส่วนผมชอบเลขศูนย์นะ ถ้าเกิดใครชอบเลขห้าก็เสียใจด้วยคลิปนี้เราจะไม่เห็นเลขห้าเลยเอ้ยไม่สิเห็นไปแล้วนี่หว่า อะไรแดงๆเก็บมาก่อน เอาตรงผมคิดว่าน่าจะมีสตรอเบอรี่นะมาครับนะถ้าเกิดมันมีเบอร์รี่โอเคใช่ครับ อันนี้ทุกคนอาจจะเห็นเบอร์รี่มี ห้า อัน แต่ตอนเล่นผมไม่เห็น เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราจะยังมีหัวใจสี่ดวงอยู่ทุกคน แต่ถ้าทุกคนไม่พอใจก็ก็ donate มาให้ผมทำใหม่ เอ้ย ได้ตังค์ ผมล้อเล่นนะทุกคนล้อเล่น เก็บเบอร์รี่ เก็บเบอร์รี่ เอ้ย ตรงนี้มันได้เวลาโชว์ เอ็ม แอล จี เออไม่มีใครเห็น เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย มันคือควายเหรอ ยูทูบเบอร์ Minecraft จริงปะเนี่ย ไม่รู้จักอะไรเลย อัปเดตใหม่ สุดยอด ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่านี่มันคืออะไรก็คอมเมนต์มานะ แต่ว่ามันคืออะไรเนี่ย มีเขา ไม่รู้เหมือนกัน แต่สับละกัน ของที่ drop ก็ drop ไปเดียวกับวัวเลยนะ หรือว่ามันคือวัว ไม่รู้เหมือนกัน ไปลงถ้ำดีกว่า เฮ้ย อะไรแวบๆ ไอ้เขียวหวัดดี เอ้ย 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 ไม่ระเบิด ไม่ระเบิด อ่ะ ขอบคุณที่ขุดถ้ำให้ ดูเหมือนถ้ำนี้จะไม่ค่อยมีอะไรทุกคน มีแค่ถ่านอันนี้นี่แหละ ผมเปลี่ยนทางลงดีกว่า ปักไฟ ปักไฟ เออเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเหมือนจะเป็นพลธนู skeleton ไอตัวนี้อันตราย ผมจะไม่ยุ่ง ลงอุโมงค์ทะลุลงมา ยังกับรูหนอนเลยนะทุกคน พูดถึงรูหนอนก็นึกถึงอนิเมะเรื่องนึงนะ มันคือ Aldnoah Zero ซึ่งมันก็คล้ายๆกับอีกเรื่องคือ เอส ดี ซิก ที่ผมเพิ่งดูจบไป สนุกมาก เอ๊ะ นี่ผมถือไฟห้าอัน อ่ะ หินห้าอัน โอ้หัวใจผมเหลือสองดวงนะทุกคน ลงถ้ำมาปักไฟปักไฟขุดเหล็กแป๊บขุดเหล็กแป๊บ อุปกรณ์ก็เหมือนจะไม่ค่อยจะเหลือเท่าไหร่ โอเคผมขุดเหล็กมาแล้วทุกคน ซึ่งผมจะต้องขุดมาทั้งหมดสี่อัน ดูเหมือนจะยังไม่เกินสี่เอ๊ะเออยังไม่เกิน เราก็จะขุดมาอีกหนึ่ง จากนั้นก็แยกกอง แล้วก็ขุดมาอีกหนึ่ง ผมจะขุดถ่านมานะ เพราะว่าไม่มีตัวเผา โอเค ถ่านยังไม่ครบห้าได้เวลาเผาเหล็ก เข้าไปเผาเลย จากนั้นก็จะคราฟไฟแช็กมา เดี๋ยวจะคราฟเตาเผามาอีกเตานะ เพราะว่าตอนนี้มันเผาไม่ทันละ ดูท่าตอนกลางคืนแล้วหรือเปล่าเนี่ย รอเหล็กเผา ได้เหล็กมาแล้ว จากนั้นก็จะคราฟเป็นถังน้ำ ปืบ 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 ถังน้ำเรียบร้อย ขุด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 เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะทุกคน โอเค ข้างบนนี้ก็ดูน่าจะไม่ค่อยมีอะไร เอ้ย นั่นแกะสีดำ โอเค ตอนนี้ผมต้องการเตียงพอดี เพราะฉะนั้น bye bye ขนแกะหนึ่ง ต่อไปแกะสีดำตัวที่สอง เสร็จผมกระโดดก่อน วัดดี้ อ๋อวัดวัดดี้ โอเค อย่างน้อยก็ได้ เฮ้ย อ๋อ ขนแกะอยู่ข้างล่าง แกะตัวที่สามสีดำ วัดดี้ ได้ขนแกะครบสามอันมาแล้ว ผมก็จะคราฟเป็นเตียงเลย เตียงสีดำ เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันคือตัวอะไรอะอัปเดตมาอีกแล้วเหรอ มันคือหมูอะไรอะหมูเนย หมีเนย อันนี้ไม่จับปี้ อันนี้ไม่ช้อปปี้ มีพุงเนี่ยชิคเฮเจอร์ เอ่อห้าอัน หัวใจเรือดวงเดียวแล้วล่ะเนี่ย ผมว่าตอนนี้โอกาสน่าจะมีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ในการที่ผมจะไปฆ่ามังกรได้แบบไม่เห็นเลขห้านะ ตัดไม้มาก่อนแล้วกัน โอ้ ท่อเลย เฮ้ย โอเค ไม้ยังไม่ครบห้านะ ยังไม่ครบห้า ผมก็จะแยกกอออกมา จากนั้นค่อยตัดเพิ่ม จะลงไปยังไงดี ไปเก็บน้ำก่อนดีกว่า ขุดน้ำแข็ง แล้วก็ตักกลับก่อน โอเคผมมาแล้ว ได้เวลากระโดดลง เออ ชิวๆครับ อีกรอบ เออไม่มีใครเห็น นอนตรงนี้เลยละกัน ของฟรี ของฟรี ของฟรีของเออ ตื่นเช้าแล้วก็ต้องมากินข้าวทำอาหารแป๊บ ต้มเนื้อ ต้มเนื้อ เอ้ย ไม่ใช่ มันเรียกว่าอะไรนะ เผาเนื้อ ย่างเนื้อ เตาเนื้อ เออ แล้วแต่ ตรงหลุมฝั่งนี้ ไม่ใช่หลุมเหว โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากเหล็ก อันนั้นเหล็ก อันนี้ก็เหล็ก อีกฝั่งล่ะ อันนี้ดูเหมือนน่าจะลึกนะทุกคน น่าจะมีแร่อะไรที่ผมสามารถหาได้ เอาข้าวเช้ามากินก่อน เดี๋ยวผมจะลงไปตรงนี้เลยนะอาชวับอาชวับ นี่ฉายาเก่านินจาเฮง เฮ้ยเหล็กตรงนี้มัน เดี๋ยวผมขุดออกมาก่อนนะ คงจะไม่ตกใช่ไหม เอ้ยเหล็กมันไปละบักห้ามหน่อยผมลงมาขุดเหล็กอีกฝั่งก็ได้โอเคเหล็กเยอะดีสมกับที่เป็นอีกฝั่งคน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 ผมกลับมาฝั่งเดิมแล้วตรงนี้มีลาวาเนี่ยทุกคนผมก็จะได้สร้างประตู Nether ไป The End เอ๊ะสร้างประตู The End ไป Nether สร้างประตู Nether ไป Nether เอออุ้ยทำตรงนี้อย่างสวยเลยทุกคนเป็นหินงอกหินย้อยเฮ้ย Minecraft มันสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอ้ยตรงนั้นเพชรตรงนั้นเพชรพูดเพชรมาเลยเฮ้ยผมได้เพชรแล้วเอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเพชรสองก้อนก็โอเคอยู่บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจเฮงๆเจอเพชรได้ไงแถวนี้มีเพชรอีกเปล่ามืดแฮะปักไฟก่อนดูเหมือนจะมีหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเสียเวลาแล้วผมไป The End เลยดีกว่าลาวาตรงนั้นก่อนอื่นก็กระโดดข้ามโอเคผมจะลงไปตรงน้ำมันนะฟิว <laughs> ซาวซาวเอฟเฟกต์อย่างกับเด็กเด็กมาภาคอะ เฮ้ย เอ้ยเดียวเดียวไอเด็กไอเด็กเอ้ยปักน้ำปักน้ำปักน้ำไหลเฮ้ยมันไม่ไหลเอ้ยลาวาผมหายเดี๋ยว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 เออเออเออหนีก่อนละกันเออวางน้ำมันจะได้ไหลมันไม่ไหลเอ้ยทำไมน้ำมันไหลไปทางนั้นน่ะ โอเคหวัดดีครับผมขอตีกันแล้วกันตีเอ้ยเอ้ย เออใจเย็นๆตีค่อยๆตีค่อยๆตีทีละตัวไอเด็กนี่อันตรายสุดแล้วเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเอ้ยอย่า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 ห้าวไอเด็กเอ้ย เอ้ย ตีเด็กกันเลยโอเคเรียบร้อยเอออีกตัวโอ้โห เออ baby ซอมบี้ทำไม baby ซอมบี้มันไม่โตเหมือน villager มันจะได้กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็จะได้มันไม่ไม่มาวิ่งไล่ผมเนี่ยลิ้นพันไม่เป็นไรตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการสร้างประตู Nether นะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ผมดูดรีมมาจะไม่มีการสร้างอย่างผิดพลาดแน่นอนวางน้ำ เฮ้ยเฮ้ย เออ จะไม่มีการสร้างอย่างผิดพลาดแน่นอนหวัดดีซอมบี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่ามาตามหาลูกเหรอโชคร้ายหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้โดนผมตีไปเรียบร้อยแล้ว bye bye ได้เวลาไป Nether bye bye world นี่เอ้ยก่อนไปครับดาบเพชรมาก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนไป Nether จริงๆผมมา Nether แล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ผมเผลอปาดาบเหรอเอ้ยดาบหายไปไหน เอ๊ะหรือว่ามันกลับไปที่โลกจริงของผมหรือเปล่า เอ้าเฮ้ยดาบผมอยู่ไหนอะอ่าแป๊บเอ้ยหรือว่ามันตกลาวาไปแล้ว อ่าเอ๊ะแล้วผมเพิ่งเห็นเลเวลผมมันเลขห้านี่นาซาโยนารา